ออนุญาตเด้อขอสตาร์ทฟังเสียงหน่อยเด้อ เออ เฮ้ยท่อแบบนี้ป่ะ เออ โอ้ เออ ทรงสวยดี นี่หกห้าศูนย์กระป๋อง เฮ้ยกุญแจแสดงว่าหวงหวงรถคันนี้ หวงรถคนไม่หวงรถเขาจะทิ้งกุญแจไว้นี่แบบนี้คนไม่หวงรถ ได้อยู่ได้อยู่ เอออันนี้ อาร์ สาม หรือเปล่า อาร์ สาม เนาะอ่าฟัง อาร์ สาม บ้าง นี่ อาร์ สาม นี่เอาเรื่อง เอาเรื่องมาดูคันนี้ นี่ท่อ เอ อาร์ มาดูเอาเรื่องไหม คันนี้ติดเกียร์นะ คนเทพๆก็จะชอบคาเกียร์ไว้นะ อ่า แต่หกห้าศูนย์มันมันตดดีอยู่แล้วครับ เพราะอันนี้สตาร์ทแล้วเบิ้ลไม่ได้นะอันนี้คือไปเลย ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับผม